สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจค่ะ ทุกๆเรื่องราวนะคะ ที่เข้ามา support ให้กันและกันในช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งพลังงานดีๆ guideline ดีๆนะคะ ให้ทุกๆคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ อยากให้ได้แง่คิดหรือว่าพลังงานที่ดี พื้นฐานของความสัมพันธ์นะคะ อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง ถ้าใครได้ติดตามช่องมานะคะ แล้วก็ได้ฟังนะคะ ในส่วนของการเกริ่นก่อนที่จะเข้าการเล่น topic หรือว่าการเลือกกอง ทุกคนจะได้ยิน อะไรที่มันสอดแทรกเข้าไปด้วยนะคะ ก็อยากที่จะเป็น ช่องหนึ่งที่เป็นไกด์หรือว่าเป็นพลังหรือความคิดดีๆนำทางให้กับทุกๆคนเจอความสัมพันธ์ที่ดีรักตัวเองก่อนนะคะโฟกัสกับตัวเองก่อนให้หนักแน่นมั่นคงมากๆเลย เพราะเราไม่สามารถไปโฟกัสกับคนคนหนึ่งที่จะดึงมาหาเราได้ เราจะต้อง เคารพแล้วก็ให้เกียรติตัวเอง เพราะเมื่อถึงเวลาที่ใช่เดี๋ยวสิ่งนั้นก็จะมา อะไรที่เก่าๆก็คือปล่อยทิ้งไปลบทิ้งไปนะคะ แล้วก็ ลุกขึ้นมา เอ๊ะ วันนี้ฉันสวยหรือยัง วันนี้ผิวพรรณฉันเป็นยังไงนะคะ แต่งตัวยังไง แต่งหน้าสีอะไร ทาลิปสีอะไร ชอบอะไร รักอะไร ใส่ใจทำสิ่งนั้นนะคะ อยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความรู้เราก็ทำงานไม่ได้ เราอยากที่จะทำงานตรงนี้เราก็มีความรู้ตรงนี้ เราอยากไปทำงานเสริมตรงนี้ เราจะต้องมีความรู้ตรงนี้ เราก็จะต้องหาข้อมูลตรงนั้น แล้วก็เดินหน้าต่อไป อยากทำออนไลน์นะคะ เราจะต้องหาข้อมูลออนไลน์ยังไง ค่อยๆเก็บเกี่ยวไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ทุกคนอยากให้ ทุกคนประสบความสำเร็จ นะคะ แล้วก็ในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักนะคะ แล้วก็ stay นะคะ อยู่กับความสุขกับตัวเอง พึงพอใจกับสิ่งที่ตัวเองมี หรือถ้าอยากที่จะมั่นคงและดีกว่านั้น ก็พัฒนาตัวเองอย่างที่บอกไปนะคะ topic ของเราวันนี้เป็น random ค่ะ ทุกคนเคยทำ topic นี้แล้วเมื่อ สร้างช่องใหม่ๆนะคะ ก็ คุณจะได้แต่งงานกับใครนะคะ ตอนนั้นเป็น pick a card นะคะ ส่วน topic นี้จะเป็น random นะคะ random อยากให้พลังกับ ทุกๆคนนะคะว่าคุณจะได้แต่งงานกับใครนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพลังงานจะเป็นยังไงของ Random EP นี้น่าจะ 130 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋ากันเหมือนเดิมนะคะ คุณจะได้แต่งงานกับใคร เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เดี๋ยวเรามาเปิด Romance Angels ด้วยนะคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตค่ะ สื่อถึงทุกๆคนนะคะที่ได้รับฟัง Random EP นี้นะคะ อยากให้ทุกคนได้รับฟังจนจบเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ฟัง Random ตั้งแต่นาทีแรกเปิดช่องมาจนถึงนาทีสุดท้ายเก่งมากๆเลย คุณจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ <laughs> อยากให้ทุกคนเป็นเช่นนั้น บางทีสอดแทรกอะไรเข้าไปเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าคุณจะได้แต่งงานกับใคร ออกมาแล้วนะคะทุกคน 7ไม้เท้าค่ะ คุณจะได้แต่งงานกับใคร 7ไม้เท้า ขอพลังงาน 11 ใบเท่านั้นนะคะ กับ Random EP นี้ 7ไม้เท้า คุณจะได้แต่งงานกับใคร อัศวินไม้เท้า ว้าว Knight of Wands Seven of Wands คุณจะได้แต่งงานกับใคร 4เหรียญ แม่ 7ไม้เท้าคือคนคนนี้หนักแน่นนะคะ หนักแน่นมากๆ และมั่นคง และก็ถ้าจะทำสิ่งใดต้องทำสิ่งนั้นให้ได้นะคะ เป็นคนที่หวงแหนตำแหน่งตัวเอง หวงแหนทุกสิ่งทุกอย่างของตัวเอง ปกป้อง แล้วก็ปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของของตัวเองอะค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนที่สี่เหรียญด้วย ขี้หึงขี้หวงด้วย และเป็นคนที่เก็บเงิน รู้จักเก็บเงิน รู้จักใช้เงิน ประหยัดแล้วก็มัธยัสถ์ อัศวินไม้เท้าเป็นคนที่ลุยทุกอย่างค่ะ แม้มีอุปสรรค เพราะคนคนนี้อาจจะต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต อาจจะต้องแอคทีฟ ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ เป็นคนสู้ชีวิต แล้วก็เป็นคนที่ลุยมากๆเลย ทำงานเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ประหยัดมากๆ ขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่ง มีความเก่ง มีความฉลาดนะคะแล้วก็หนักแน่นมั่นใจมากๆเลย ไม่กลัวสิ่งใดคนคนนี้นะคะ สู้ทุกอย่างเพื่อให้ประสบความสำเร็จ สามไม้เท้าเป็นคนที่แดนไกลก็ได้ และเป็นคนที่มองอนาคตด้วยนะคะ เขาจะเป็นคนที่ไม่ถอยอะไรง่ายๆ ไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งอะไรง่ายๆในชีวิตของเขานะคะ จะทำอะไรต้องลุยและฟันฝ่าอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมาให้ได้ ไขว่คว้าสิ่งนั้นมาให้ได้ ประสบความสำเร็จมาให้ได้ ไม่ใช่เป็นคนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ และเป็นคนที่วางแผนอนาคตมองออกไปไกลมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบทำงานอยู่ไกลนะคะ ทำงานในเรื่องของการติดต่อสื่อสารด้านออนไลน์หรือว่าอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะนะคะ เหมือนกับว่าทำออนไลน์ก็ได้อะไรแบบนี้ 3ไม้เท้า 8ไม้เท้า เป็นคนที่ รวดเร็วในบางครั้ง มีความนิ่งในบางครั้ง มีการเข้าหาอย่างมีชั้นเชิงนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นผู้นำก็ได้ แล้วก็เป็นคนที่มองการไกลนะคะ จะทำอะไรคือมีความชัดเจนในตัวตนของตัวเอง มีความกระจ่างนะคะ ทุกสิ่งจะกระจ่างและค่อยเป็นค่อยไปด้วย เป็นคนที่ใจร้อนและมั่นใจ แอคทีฟนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องทำ แต่ก็มีความนิ่งและใจเย็นได้ดี รู้จักเก็บออม รู้จักว่าที่จะทำอะไร ควรไม่ควรหรือว่าดีไม่ดีนะคะ แล้วก็มีความกระจ่าง มีความที่ทำให้รู้สึกว่าคุณกับเขารู้สึกมันโปร่งใสในเรื่องของความสัมพันธ์ มันรู้จักกันแล้วมันรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่ต้องระแวงหรือว่าต้อง ระวังอะไรแบบนี้นะคะ รู้สึกสบายแล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มีความสุข แล้วก็แปะไม้เท้าคุณอาจจะได้พบเจอกับเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวก็ได้นะคะ มันจะเป็นความรู้สึกค่อยๆเบ่งบาน ค่อยๆเติบโตค่ะ ครั้งแรกที่ได้พบเจอกันจะรู้สึกว่าชอบหรือรู้สึกว่าใช่ แต่มันจะค่อยๆเติบโต คนคนนี้คือเขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตาม จังหวะของ ความสัมพันธ์ขึ้นอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ เขาเป็นคนหนักแน่นมากๆนะคะ แล้วก็จริงจังด้วย เพราะว่าพลังงานไพ่สวยงามมากๆเลยนะ อัศวินดาบ เขามีความชัดเจนในตัวตนของตัวเองนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่เคลียร์ไม่กระจ่างจะพูดและจะคุยกันแบบตรงๆแบบเป็นผู้ใหญ่ด้วย มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์ และอาจจะเป็นได้ทุกธาตุเช่นกันนะคะ แต่ เป็นไม้เท้าขึ้นมาเยอะมากคืออันดับหนึ่งคือ passion ของธาตุไฟแหละนะ มีความเป็นผู้นำหนักแน่นดูอบอุ่น ดูมีความจริงจัง และดูเป็นคนที่มองการไกลด้วยนะคะ ทำงานออนไลน์ก็ได้ ทำงานอะไรที่แบบว่า สามารถที่จะ มีความคิดที่แตกต่าง มุมมองที่แตกต่าง ทำให้รู้สึกว่าผู้คนที่อยู่ใกล้รู้สึก มั่นใจ แล้วก็มั่นคงในคำพูด แล้วก็การกระทำของเขานะคะ อัศวินไม้เท้า เป็นคนที่เชื่อเฉือนอะไรได้ดีนะคะ เชื่อเฉือนฝ่าฟันอะไรได้ดีมากๆ แล้วก็รวดเร็วอย่างเข้าใจกระจ่างด้วยนะคะ เป็นคนที่แบบ คิดแล้วทำสิ่งนั้นก็คือ ทำเลย หรือถ้าได้ถึงจังหวะทำแล้วเขาจะเป็นคนที่ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็พูดจากันตรงๆ มีความกระจ่าง เขาจะเหมือนกับว่าถ้าคิดสิ่งนั้นถ้ามองออกไปไกลแล้วเป็นแบบนี้นะ เขาก็จะลุยได้ทันทีอะ เป็นคนที่ฟาดฟันหรือเป็นคนคาดอะไรได้ชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ชัดเจนในตัวตนของตัวเอง แล้วก็ ไม่เกรงกลัวไม่หวั่นไหวอะไรง่ายๆด้วย ว้าว 10 เหรียญ เป็นคนที่มีฐานะดีค่ะ เป็นคนที่มีอสังหาริมทรัพย์ ก็ได้ มีทรัพย์สมบัติมากมาย เป็นคนที่มั่นคง มั่งคั่งนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานการเงินเป็นระดับผู้นำระดับ CEO ระดับผู้บริหารก็ได้ค่ะ หรือเป็นคนที่แบบสู้ชีวิตมาตั้งแต่ศูนย์จนถึงกระทั่งประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะว่าเป็นอะไรที่หนักแน่นมากๆเลย เขาจะต้องแบบเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงจริงๆ ลุยทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะประสบความสำเร็จ แล้วก็กล้าพูด กล้าทำ กล้าแสดงออก กล้าที่จะเข้าหาผู้คน กล้าที่จะเป็นคนที่เข้ากับคนอื่นก่อนนะคะ เข้าหาคนอื่นก่อน เพื่อที่จะได้เรียนรู้กับคนอื่นรอบตัวที่มากขึ้น อาจจะมีความคิด มีความเป็นผู้นำ รู้จักเก็บ รู้จักหวงแหนทรัพย์สมบัติของตัวเอง เก็บหอมรอมริบอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับว่าทำงานในเกี่ยวกับการออนไลน์ด้วย ทำนู่นทำนี่นั่นด้วย อาจจะทำหลายอย่างก็ได้นะคะ ในตัวตนคนเดียวกัน และเป็นคนที่เปิดเผยและเปิดใจกับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ เป็นความรู้สึกของ เป็นคนที่แบบเปิดโลกอะ โอเพนนะคะ แล้วก็ กล้าที่จะฉะนะคะ เหมือนฉะ เหมือนกับว่า ฉะฉานนะคะ หรือกล้าลุย กล้าสู้ กล้าตัดสินใจนะคะ อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้น 10 เหรียญเขาได้มาที่จะเป็น 10 เหรียญขนาดนี้ เขาต้องฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ อะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย และสามารถเป็นคนที่ support ดูแลคุณได้ด้วยทุกอย่างนะคะ และเป็นคนที่มั่นคงมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง เป็นคนที่มีฐานะดีนั่นเอง แล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วยที่คุณจะได้พบเจอ คนคนนี้จะเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระยะยาวนะคะ เป็นแบบผู้ใหญ่ไม่ใช่แบบเด็กๆ และก็จะค่อยเป็นค่อยไปในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย พลังงานไพ่สวยงามมากๆเลยนะคะทุกคน หนักแน่นและจริงจังมากๆ ขอ 11 ใบ 10 ไม้เท้า คนคนนี้เป็นคนที่คิดมากด้วย คิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีภาระอะไรเยอะแยะมากมายในชีวิตที่ต้องจัดการที่ต้องดูแลนะคะ และเป็นคนที่จริงจังนะคะ ซีเรียส จะทำอะไรก็ต้องมั่นใจต้องหนักแน่นมากๆ การนอนหลับของเขาอาจจะแบบว่าทำงานหนักทั้งวันอาจจะเหนื่อยแล้วก็หลับลึกไปเลยนะคะ เป็นคนที่หลับลึกก็ได้เนาะ เป็นคนที่นอนกรนนิดหน่อยก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าสภาพเขา เหนื่อย แล้วก็ เป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยหลับ นอนไม่ค่อยหลับอะไรประมาณนี้ก็ได้นะ ถ้าหลับก็คือหลับลึกไปเลย แต่ถ้าตื่นก็คือตื่นเร็วอะไรแบบนี้นะคะ ในความรู้สึกนะ เขาจะเป็นคนที่แบบว่า ไม่นอนตื่นสาย ไม่อายทำกินนะคะ ประมาณนี้ แล้วเป็นคนที่ไม่ว่าจะเป็นคนแดนไกล แต่ว่าต่างชาติต่างภาษายังไง เขาก็จะเป็นคนแบบนั้นนะคะ ไม่นอนตื่นสาย ไม่อายทำกินนะคะ รู้จักเก็บออม รู้จักที่จะหนักแน่นนะคะ ต่ออุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง 10 ไม้เท้า เด็กถือดาบ เป็นคนที่ ความรู้สึกของการพูดคุยการสื่อสารเยอะมากๆนะคะ ถ้ามีเรื่องราวที่ไม่ กระจ่างจะได้กระจ่างเข้าใจระหว่างคุณกับเขา เด็กถือถ้วย คนคนนี้นะคะ ถ้ามีเรื่องราวหนักอกหนักใจหรือปัญหาอะไรก็ตามแต่เขาจะรอคอยโอกาสเพื่อที่จะได้คุยได้เคลียร์นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่แต่งตัวทันสมัยมากๆเลยนะคะ แต่งตัวทันสมัยหรือเป็นคนที่อายุไล่เลี่ยกันกับคุณก็ได้ หรือเป็นคนอายุมากกว่าคุณก็ได้ แต่ก็ยังแต่งตัวทันสมัย แล้วก็เป็นคนที่อ่อนกว่าวัยหรือว่าสมวัยดูดีมีเสน่ห์ friendly น่ารักเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ เป็นโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้ เป็นการสื่อสารค่อนข้างเยอะในเรื่องของการสื่อสารนะคะ การพูดคุยกันเนาะ อาจจะได้คนที่แบบอยู่ไกลกันก็ได้ค่ะ ต่างชาติก็ได้เนาะ ถ้าเกิดใครที่เดทออนไลน์อยู่ณตอนนี้นะคะ อาจจะได้เจอ อาจจะได้ลองพูดคุยนะคะ ปรึกษาหารือ เหมือนกับว่าเขาจะทำให้แบบ เข้ามาได้เรียนรู้ภาษา เรียนรู้อะไรแบบนี้เนาะ ก็ค่อยๆดู ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ขออีกหนึ่งใบค่ะ Justice และเป็นคนที่มีความยุติธรรมนะคะ มีความยุติธรรมเท่าเทียมนะคะ เสมอภาคกันเคารพคุณแล้วก็ให้เกียรติคุณนะคะ ความสัมพันธ์มันจะเป็นไปได้ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ประนีประนอมกันได้ คุยได้ ปรับความเข้าใจกันได้ เคลียร์ได้ ซื่อสัตย์เคารพแล้วก็ให้เกียรติไม่มีความแตกต่างกัน เขาอาจจะมีคุณวุฒิหรือว่าวัยวุฒิที่สูงกว่าคุณก็ได้นะคะ แต่ว่ามีความที่เท่าเทียมกันแล้วก็เสมอภาคกันแล้วไปต่อกันได้ เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าปลอดภัยในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าพลังงานมั่นคงมากๆ ไม่มีไพ่ที่เสียหรือว่ารู้สึกไม่ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะหนักแน่นกับคุณมากๆค่ะ เท่าเทียมทุกอย่างนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่ support ดูแลใจซึ่งกันและกัน ซื่อสัตย์เคารพให้เกียรติ แล้วก็มั่นคง มั่งคั่งด้วย คือเป็น10เหรียญเลยนะ จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมั่นคงในชีวิต คุณมองเห็นอนาคต และมองเห็นโอกาสที่จะมาถึงนะคะ เพราะฉะนั้น คุณจะได้แต่งงานกับคนที่เขาแบบ เป็นความรักที่หนักแน่นแล้วก็มั่นคงมากๆค่ะ มันจะเป็นพลังงานของการมั่นคง ความกระจ่าง ความเข้าใจ ไม่มีสิ่งใดที่มีเรื่องปิดบัง เพราะฉะนั้นไพ่ 11 ใบอยากที่จะสื่อว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดีที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง การรู้จักการเรียนรู้กัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้เจอกันออนไลน์ก็ตามแต่นะคะ ขอให้ได้คุยแลกเปลี่ยนภาษา อย่าเพิ่ง ให้ใจหรือว่าอะไรกับเขามากเกินไป อย่าทุ่มเทกันมากเกินไป เพราะถ้ามันไม่ใช่ เพราะเรายังไม่ได้เจอกับเขา ถ้ายังไม่ใช่ มันก็จะเสียใจถูกไหมคะ รอให้เขามาเจอกับเราในตัวเป็นๆก่อนว่ามัน จะความรู้สึกมันจะใช่เหมือนตอนที่เราวิดีโอคอลไหม เหมือนเราแชทหรือเปล่านะคะ แล้วมันก็จะเป็น step by step นะคะ step by step ไม่ต้องรีบในเรื่องความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของเวลา แล้วก็ความรู้สึกเขาซึ่งเป็นผู้ชายนะคะ เขาจะมีการ take action หรือว่าการที่จะเข้ามาหาเราอยู่แล้ว แล้วระยะเวลามันต้องใช้ระยะเวลากันอย่างแน่นอนนะคะ แต่ก็จะมีเร็วบ้างช้าบ้างขึ้นอยู่กับชีวิตนะคะ จังหวะชีวิตของ แต่ละท่านนะคะที่ไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนได้เจอกับคนนี้ที่เขามั่นคงจริงๆอะค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็เป็นไพ่ที่หนักแน่นมั่นคงมากๆเลยนะคะ คุณจะเจอคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่า ปลอดภัยที่จะมีความรัก ปลอดภัยที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์ ไม่กลัวความสัมพันธ์นะคะ ต่างคนต่างไม่กลัว ต่างคนต่างมั่นใจที่จะ ดูกันและกันไปจนถึงกระทั่งวันที่คุณกับเขาได้ แต่งงานแล้วก็ได้สร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ กับ Random EP นี้คุณจะได้แต่งงานกับใครนะคะ มั่นคงมากๆเลย อย่าลืมพื้นฐานของความรักความสัมพันธ์ ซื่อสัตย์เคารพและให้เกียรตินะคะ ไม่มีบุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้อง และค่อยเป็นค่อยไป เปิดเผยอะไรซึ่งกันและกันไพ่ออกมาแล้วนะคะทุกคน เปิดเผยซึ่งกันและกันให้ได้รู้ และแน่นอนเขาคือโซลเมทของคุณ นะคะ Yes this is your soulmate นะ เพราะฉะนั้นกำลังสื่อให้ว่า soulmate ที่จริงๆ พัฒนาไปเป็นรักแท้แล้วก็มั่นคงจริงๆนะคะ จะต้องไม่มีอะไรมาทำให้รู้สึกว่า หวาดระแวงซึ่งกันและกันเนาะ Separation นะคะ มันจะมีเรื่องของการห่าง การนิ่งไปอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายคุณกับเขาก็จะได้กลับมาเจอกันนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าเป็นการเดินทางในเรื่องของความสัมพันธ์ แล้วก็ได้ ใช้เวลาที่เราห่างที่เราแยกกันไป ได้เข้าใจความรู้สึกของตัวตนของตัวเองมากขึ้น ว่าเราสองคนยังเป็นของกันและกันอยู่ไหมนะคะ มันจะมีบททดสอบแล้วก็ การเรียนรู้ซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะคะ ขอ Romance Angels อีกค่ะ คิดบวกกับ ชีวิตความรัก นะคะ ว่าเราจะเจอคนที่ใช่ เราจะเจอรักแท้ของเรานะคะ Unrequited Love มันจะเป็นความรักที่โรแมนติกมากๆเลยนะคะ โดยที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะคุณกับเขาจะมีแรงดึงดูดเข้าหากัน ศีลเสมอกันคู่ควรที่จะรักคู่ควรที่จะเดินหน้าไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มีเคมีที่เข้ากันแล้วก็แรงดึงดูดเห็นไหมนะคะ เพราะเป็นโซลเมทซึ่งกันและกันนั่นเอง Healing Family Issues คนที่คุณจะแต่งงานด้วยเขารักครอบครัวของเขามากนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะรักคุณแล้วก็ดูแลคุณดั่งดวงใจของเขาเช่นกัน เขาจะ รักและก็ support ดูแลคุณด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของ ครอบครัวของเราเหมือนกันพ่อแม่นะคะ ของเราเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นจงให้อภัยกับคนในครอบครัวมีความสุขแล้วก็ดูแลเขาให้ดีๆ เพราะว่านั่นคือ benefits นะคะของความรักนั่นเองเนาะ Heart to heart conversation นะคะ คุณและเขาจะมี feeling ที่รู้สึกได้ถึงกันและกัน เพราะมีแรงดึงดูดแล้วก็เคมีที่เข้ากันนะคะ สัมผัสแล้วก็สื่อสารกันได้ด้วยหัวใจนะ Is it safe for you to love ค่ะ Open heart ของคุณนะ แล้วก็รับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นพลังงานดีๆ มันจะเป็นความรักที่ปลอดภัย คนที่คุณจะแต่งงานด้วยอย่างที่บอกค่ะ ตั้งแต่ไพ่ 11 ใบเลยว่ามันจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ รู้สึกปลอดภัย รู้สึกมีความสุข รู้สึกโฟลว์นะคะ จะไม่มีเรื่องราวที่รู้สึกว่าหนักใจ ถ้ามันมีปัญหาอะไรเนี่ย ถ้าเราต่างคนต่างนิ่งต่างใช้เวลาของตัวเองมันจะคิดได้ แล้ววันนั้นน่ะจะกลับมาได้เจอกันอีกอย่างแน่นอน แล้วคุยได้เคลียร์ ยังไงแล้วนะคะ โซเมท รักแท้ คนที่คุณจะแต่งงานด้วย คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามนะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอย สุภาษิตนี้ใช้ได้เสมอและใช้ได้กับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนได้เจอกับคนที่คุณจะแต่งงานด้วย แบบเป็นรักแท้และโซเมทของคุณจริงๆนะคะ ที่จะเข้ามาผูกพันและเป็นพลังงานทั้งหมดที่ปลอดภัยมาก มีความสุขมาก มีแรงดึงดูด แล้วก็มีเคมีที่เข้ากันศีลเสมอกันมากๆเลยนะคะ หนักแน่นมั่นคงมากๆจริงๆ เพราะว่าเขาจะเข้ามาดูแลคุณไปจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิต และคุณกับเขาก็จะได้ healing จิตใจซึ่งกันและกัน มีความรักความโรแมนติกเป็น feel ของเด็กน้อยนะคะ ที่กลับไปเป็นความรักที่เด็กๆอยู่ด้วยกันตลอดเวลา เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้น อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาทอยลูกเต๋าค่ะว่าได้เลขอะไรเนาะ เลข1นะคะทุกคน เป็นเลขของการเริ่มต้นที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆนะคะ คือตั้งเลข1นะคะ หมุนออกมาก็ยังเป็นเลข1เลย เพราะฉะนั้นคุณกับเขาจะได้เจอคนที่คุณจะแต่งงานที่เป็นโซเมทของคุณจริงๆ เป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันจริงๆ เป็นเลข1ที่เริ่มต้นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกันจริงๆนะคะ จากคนที่เคยเจ็บปวดซึ่งกันและกันมาในอดีตที่ผ่านมา แต่สุดท้ายแล้วคุณสองคนก็มีแรงปรารถนาแรงดึงดูดที่จูนเข้าหากันติด แล้วก็รวมเป็นหนึ่งเดียวซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนได้เจอคนที่คุณจะแต่งงานด้วย เป็นคนคนนี้ คนนิสัยแบบนี้ลักษณะแบบนี้มั่นคงแล้วก็เด็ดเดี่ยวขนาดนี้จริงๆเป็นได้ทุกธาตุนะคะ แต่ขึ้นเป็น passion ของพลังงานของความเป็นผู้นำนะคะ มากๆเลยอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ศึกษาดูใจทั้งนี้ทั้งนั้นความสัมพันธ์ ไพ่คือ guideline นะคะ ตอบคำถามทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่อยากให้ทุกคนพบเจอกับคนที่ดีและคนที่ใช่จริงๆ และทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องของความสัมพันธ์ถ้าได้เจอคนนั้นแล้ว เราต้องใช้ความเป็นจริงบนโลกใบนี้นะคะ เดินหน้าสู่การเรียนรู้ค่อยเป็นค่อยไปด้วยกันทั้งคู่เช่นกันนะคะ ใครจะตอบอะไรไม่ได้ดีเท่ากับคุณและเขาจะตอบคำถามในใจซึ่งกันและกันวันที่คุณกับเขาได้รักกันแล้วก็เปิดเผยความในใจกันนั่นเองนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้กับ Random EP นี้ของเรา คุณจะได้แต่งงานกับใครนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมที่ใครชอบ Random นะคะ แบบนี้ขอให้ทุกคนได้เจอรักแท้แล้วก็ประสบความสำเร็จเร็วๆในทุกๆเรื่องเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support นะคะ เสมอเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ